สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 66 property Channel นะคะ วันนี้ Praew พาทุกคนมาอยู่กันที่บ้านขายค่ะ ซึ่งมีลักษณะตกแต่งสไตล์โมเดิร์นหน่อยๆนะคะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ตรงใจกลางนิมมานนะคะ อยู่ตรงซอยสุขเกษมซอยสองค่ะ ซึ่งใกล้ๆนะคะ อยู่ต้นๆของนิมมานนั่นเอง บ้านหลังนี้มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าสิบห้า ตารางวาค่ะ แล้วก็มี สอง ห้องนอนทั้งหมด สาม ห้องน้ำ มีทั้งหมด สาม ชั้นค่ะ ชั้นที่สามจะเป็นชั้นดาดฟ้า พื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตรนะคะ โดยประมาณนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในบ้านเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้อยู่ตรงซอยนิมมานนะคะ อยู่ตรงนิมมาน เป็นซอยสุขเกษม จะอยู่ติดกับนิมมาน แต่ว่ามีความเป็น private สูงค่ะ แล้วก็เงียบสงบด้วยนะคะ ยกเว้นเสียงเครื่องบินนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในบ้านกันเลยค่ะ พอเดินเข้ามาในตัวบ้านนะคะ ด้านซ้ายมือของเราจะเป็นสวนขนาดหย่อมค่ะ ซึ่งจะมีโต๊ะค่ะ รับประทานชากาแฟในตอนเช้า จะมีพื้นต่างระดับนะคะ จะยกขึ้นไปสูงเลยค่ะ แล้วก็มีต้นไม้ปลูก ซึ่งใช้เป็นต้นไม้จริงๆ แล้วก็หญ้าจริงนะคะ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณหน้าบ้าน จะมีทางเข้าค่ะ อยู่ด้านหน้า แล้วก็มีอีกทางเข้าหนึ่งนะคะ ด้านตรงหน้าเรานะคะ จะเป็นถ้าเข้ามาจากตรงตัวบ้าน ตรงนี้จะอยู่ด้านขวามือของเรานะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนนั่งเล่นค่ะ ชิลๆรับบรรยากาศค่ะ แล้วก็เป็นสวนซึ่งมีต้นไม้ เป็นสวนขนาดเยอะพอสมควรนะคะ ถ้าเทียบกับบริเวณบ้านของแถวนิมมานนะคะ นี่จะเป็นอีกหนึ่งทางเข้าค่ะ แล้วก็จะมีอีกทางขึ้นหนึ่งก็จะเป็นทางขึ้นตรงนี้นะคะ ขึ้นไปเข้าไปในตัวบ้าน แล้วก็โซนตรงนี้ค่ะ ถัดออกมาที่อยู่ริมบ้านจะเป็นโซนตากผ้าแล้วก็ทางเข้า ซึ่งทางเข้าตรงนี้จะเป็นทางเข้าไปโซนของห้องครัวนะคะ แล้วก็มีแท้งน้ำค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางหน้าบ้านกันนะคะ ค่ะ พอเดินขึ้นมาในตัวบ้านนะคะ จะเจอกับบริเวณห้องนั่งเล่นค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นประตูที่เรามองเห็นประตูทางเข้าอีกด้านหนึ่งนะคะของบ้าน จะเป็นบันไดค่ะ แล้วถ้าเราเดินเข้ามาจากทางด้านนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของค่ะ ก็จะเป็นกว้างประมาณนี้นะคะ พอเข้ามาบริเวณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องครัวกันก่อนนะคะ ห้องครัวตรงนี้ค่ะ จะเป็นครัวสไตล์ได้ทั้งคู่ค่ะ ทั้งไทยแล้วก็ยุโรปค่ะ เพราะว่าเขาจะมีเตาอบให้ด้วยนะคะ บ้านหลังนี้ขายพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์นะคะ ของบ้านตามที่เราเห็นได้เลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนซักล้างค่ะ หรือว่าเราจะใช้แบบว่าเป็นห้องเมดหรือห้องเก็บของก็ได้นะคะ ซึ่งประตูจะเป็นประตูออกแบบด้วยดีไซน์ทางโค้งอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วบ้านหลังนี้เนี่ยเราสามารถปะซื้อมาเพื่ออยู่อาศัยเองหรือปล่อยเช่ารายวัน Airbnb นะคะ หรือว่าทำเป็นร้านกาแฟก็ได้นะคะ เพราะว่าดูจากแบบทรงของบ้านแล้วเนี่ย มันก็เป็นทรงรูปแบบของการที่แบบว่าพร้อมตกแต่งรีโนเวทใหม่ข้างในเฉยๆ ทำแบบเป็นร้านกาแฟ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงโซนห้องน้ำรับแขกนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำรับแขกค่ะ จะเป็นพื้นต่างระดับกับพื้นของบ้านนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสอง โซนห้องนอนจะอยู่ชั้นสองนะคะ ที่จะเป็นสองห้องนอนแล้วก็สองห้องน้ำ ขึ้นมาชั้นสองปุ๊บ ดีไซน์ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีสไตล์ลอฟต์หน่อยๆนะคะ ก็จะเป็นหลังคาใสที่รับแดดค่ะ ดูตรงนี้นะคะ โซนตรงนี้เราสามารถทำเป็นห้องออฟฟิศก็ได้ หรือห้องนั่งเล่นแบบว่าส่วนตัว เพราะว่าจริง เพราะว่ามีบันไดค่ะ จากตรงนี้ขึ้นไปชั้นบนนะคะ ตรงนี้จะเห็นวิวข้างนอกบ้านค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวห้องนอนกันนะคะ ห้องนอนที่นี่จะมีขนาดเท่าๆกันค่ะ นี่จะเป็นเตียงขนาด king size นะคะ เฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้ที่เป็นตูเป็นตรงเป็นเตียงก็มาพร้อมกับบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบ built-in ค่ะ ซึ่งเราสามารถทำเป็นแบบว่าโต๊ะ วางของได้เยอะแยะเลยนะคะ เขาดีไซน์สวยนะคะ แล้วก็โซนห้องน้ำค่ะ กระจกขนาดใหญ่เลยนะคะ ห้องน้ำพื้นก็ต่างระดับค่ะ ถัดมาค่ะตรงนี้ค่ะจะเป็นระเบียงห้องค่ะ ซึ่งระเบียงห้องที่นี่เนี่ยมีสไตล์มากๆเลย เพราะว่าเป็นระเบียงห้องที่พื้นจะต่างระดับกับตัวห้องนะคะ คือเราต้องเดินลงไปอีกประมาณสองสเต็ปนะคะ ก็จะเจอกับระเบียงห้อง ซึ่งระเบียงห้องตรงเนี้ยจะมาสามารถมองออกไปเห็นบรรยากาศข้างนอกบ้าน ต้นไม้สีเขียวได้เลยนะคะ ถัดไปเราจะไปดูอีกห้องนอนหนึ่งกันนะคะ พอเดินเข้ามาก็จะเจอกับเตียงค่ะ ซึ่งเป็นเตียงเหมือนกันเลย ไทป์เดียวกันนะคะ นี่เป็นบริเวณของห้องค่ะ อันนี้จะเป็นโซน แขวนเสื้อผ้าแล้วก็เป็นราวตากนะคะ โซนตรงนี้ค่ะก็จะเป็น ระเบียงเหมือนกันต่างระดับเหมือนกันค่ะ แต่ว่าอันนี้แค่ประมาณหนึ่งสเต็ปนะคะ ก็จะเห็นวิว ซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นวิวของอีกห้องหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำค่ะ จะเป็นเรนเป็นฝักบัว จุดพีคของบ้านหลังนี้ก็มีอีกนะคะ นั่นก็คือชั้นสาม ซึ่ง Praew กำลังจะพาทุกคนเข้าขึ้นไปดูนะคะ ชั้นดาดฟ้าค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลย ชั้นดาดฟ้านี่สวยมาก คือเราสามารถถ้าทำเป็นร้านกาแฟค่ะ เหมาะมากๆ หรือว่าทำเป็นบ้านก็แบบว่าสามารถตื่นมาออกกำลังกายโยคะ ดูวิวสิคะทุกคน โยคะตอนเช้าจิบชากาแฟ ได้หมดเลย จะเป็นพื้นต่างระดับค่ะ ว้าว กว้างมากๆเลยค่ะดาดฟ้าของที่นี่ สวยมากค่ะ เห็นวิวภูเขาด้วยและที่สำคัญเราได้บ้านที่อยู่ใกล้กับใจกลางของเมืองเชียงใหม่ แล้วก็เป็นย่านเศรษฐกิจย่านที่แบบว่า popular มาก ก็คือนิมมานเหมินนะคะ แล้ววิวคือดีมากค่ะทุกคน คือไม่ต้องคิดเลยว่าหน้าหนาวๆ แล้วก็แบบว่า อากาศดีค่ะ ใกล้ดอยมากด้วย บริเวณเพื่อนบ้านนะคะ ก็ดีเงียบสงบดีค่ะ โอเคค่ะทุกคน สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ตอนนี้เราขายกันที่ สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ อย่าลืมติดต่อเรามาที่ หกสิบหก property นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ